มีแมวอยู่ไหมอ่ะ
แมวเขาเข้าบ้านไปแล้วมั้ง โอ้ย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 
จะไป ดูคุณหรือเปล่านะ
น้องคิมเอารถขึ้นมาที่เอาขึ้นได้เปล่า ทำเป็นเปล่าอุ้ย อุ้ย พยายามหน่อย หนึ่ง สอง สายตูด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 ดุกดิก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 สายตูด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 
คนหายไหนก็ไม่รู้
ก็เขาไม่มากันไงอ่ะเต้นดุกดิกใหม่สายตูดสายตูดสายตูดอ่ะดุกดิกดุกดิกสายตูด
ไปไหนก็หมด
สายตูดสายตูดดุกดิก <laughs> ไปอีกรอบนึง มาอีกรอบนึง <laughs> ไปอีกรอบนึง <laughs> ไปอีกรอบนึง มาอีกรอบนึง <laughs> ไปอีกรอบนึง <laughs> ไปอีกรอบนึง มาอีกรอบนึง <laughs> ไปอีกรอบนึง <laughs> ตัว เว้ยตัวอะไรอะน่ากลัวเว้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้ rabbit ตัวนี้ทำไมมันน่ากลัวจังเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย rabbit อย่าตามฉันมาอย่าตามฉันมานะฉันกลัวนายฉันกลัวนายจังเลยอย่าตามฉันสีมันกระโดดใหญ่เลย นี่ไงแครอทงามงำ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  อร่อยไหมล่ะ
บ๊ายบายค่ะเพื่อน
บ๊ายบาย ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอคะโอ้ยอุ้ยโอ้โหกระโดดแรงมาก rabbit กระโดด